Work out to eat and travel นะคะ วันนี้พามาลองดื่มชานมใน Singapore นะคะ ร้านนี้ก็อยู่ในตึก 313 ที่ Orchard Road ค่ะ เขามีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้เราเอา plastic bag ด้วย ก็เลยเพิ่มเงินตอนแรก 5.4 ตอนนี้เป็น 5 จุดนี้ แล้วก็เราสั่ง normal ice แล้วก็ไม่มีท็อปปิ้ง แล้วก็ความหวานแค่ 10% มันมีแบบจนถึง100เลย เราเอาแค่ 10% อันนี้เป็นที่แบบว่าเปิดแล้วก็ยกดื่ม อันนี้ที่เสียบหลอดอยู่นี่ ไม่ค่อยหวาน แล้วก็แบบชาอูหลงอะมีความนมนมนัวๆระหว่างฟองนมกับชาแอมอูหลงทีใช่ป่ะ
อืม
รู้สึกถึงชามากกว่าชาแรงกว่า แต่ว่าไม่ค่อยรู้สึกถึงครีมชีสเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีความนัวๆแบบเหมือนเป็นฟองๆแบบแน่นๆ ฟองมันจะแบบนัวๆแน่นๆ มันก็ไม่หวานดี ชอบตรงที่แบบ เพราะว่าบางร้านแบบว่าไม่หวานแต่ก็หวานหวานหวาน แต่อันนี้คือไม่หวานแล้วแบบว่า กำลังดีอ่ะ ไม่หวาน คนรักชา
ชื่อร้าน ชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านนะคะ At Tea At Tea อยู่ที่ตึก
อืม
<laughs> ตึกอะไรไม่รู้
อืม
ก็คือเดินมาเรื่อยๆตาม Orchard Road แล้วอันนี้มันเป็นห้างหนึ่งอ่ะ เราก็ไม่รู้ อ๋อ ห้างที่ใกล้ๆที่ใกล้ๆกับ H&M
อืม
ที่ Orchard Road คือพอเดิน Orchard Road แล้วเห็น H&M แล้วก็เดินกระเถิบมาอีกนิดนึงอ่ะ มันก็จะมีห้างแล้วก็แบบขึ้นมา
อืม
เอ้ย อันนี้ลงนี่